จองให้ทันครับพี่ Yaris ตัวนี้นะเครื่องยนต์1,500ปี 13 ไมล์120,000ครับปี 13 และไมล์120,000เฉลี่ยแล้วนะฮะใช้งานยังไม่ถึงปีละหมื่นเลยนะรถสวยพร้อมใช้งานสีบรอนซ์เงินราคาไม่ถึง 200,000 คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับสภาพสวยจริงเจ้าของเดิมดูแลรักษาแบบดีมากๆนะฮะและได้สีบรอนซ์นะครับไมล์น้อยนะครับสนใจคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะครับสนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเข้าใหม่ปานปิเพชรยนต์นะครับวันนี้นะฮะผมมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตก็คือหลายคันแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอเจาะจงคันนี้ก่อนมี CHR นะครับแล้วก็มี Corolla Cross ครับมี Fortuner นี่เห็นไหมเยอะเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเจาะจงคันนี้ครับราคารถที่ไม่ถึง 200,000 บาทนะครับคันนี้เป็นตัว Yaris นะฮะเครื่องยนต์ 1,500 ใครหาอยู่นะได้รถปี 2013 นะครับและที่สำคัญเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 เท่านั้นแล้วบอกเลยว่าคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับภายในโคตรแจ่มนะครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแม็กได้เป็นแม็ก TC ล้อ เป็นแม็ก TC สีทองแบบนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะวันนี้นะฮะจะอัปเดตให้ใครจองก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจงานครับรถราคานี้หายากมากๆนะฮะได้เป็นตัว Yaris นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ตัว RS ซึ่งเป็นตัวท็อปโฉมนี้เนี่ยหากันเยอะมากนะก่อนหน้านี้มีเข้ามาขายอยู่ประมาณ 150,000 160,000 ตอนนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงมันจะเป็นตัวประมาณตัว E ตัว G อะไรประมาณนี้แต่คันนี้ได้เป็นตัวท็อปครับซื้อสดไม่มี VAT นะฮะพี่รับรถคันนี้ไปใช้งานได้นะครับที่สำคัญคันนี้ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะผ่อนอยู่ประมาณหลักพันนะฮะประมาณไม่ถึง 5,000 นะครับได้รถปี 13 สภาพสวยนะอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหาผมครับหยิบมือถือขึ้นมา 0825713369 ได้เลยครับตัวนี้เป็นตัว Yaris 1.5 RS ครับแล้วก็ได้เครื่องยนต์ 1,500 โฉมสุดท้ายนะครับได้เป็นตัวเลขไมล์ 120,000 ปี 13 ราคาขายคันนี้ครับอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะคือค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับหาไม่ได้แล้วในตลาดภาษีต่อตลอดนะฮะและภาษีคันนี้ได้ปี 69 แล้วด้วยนะครับใครอยากได้คันนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนประมาณ 4,000 3,000 4,000 นะได้คันนี้ไปใช้งานรถปี 13 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับในเรื่องของสีผิวพรรณของเขานี่คือสีเดิมนะฮะรถเทิร์นเข้ามานะตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับมือเดียวด้วยนะครับสภาพสวยนะฮะได้ในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับที่ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเคาะไปเนี่ยสีบางเดิมนะครับกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถแต่มีในเรื่องของโลโก้ RS แล้วก็รูรังผึ้งระบายความร้อนทะเบียน 4119 พี่ได้ทะเบียนนี้ไปใช้งานนะครับรวมถึงไฟหน้าตัวนี้เดี๋ยวผมขัดสีฉวีวรรณให้นะให้มันเป็นสีใสขึ้นนะครับตัวนี้ได้ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนมาให้แล้วนะภายในเนี่ยได้ในเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนที่เป็น Android มาให้แล้วด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครับจุดเชื่อมต่อด้านข้างมีมาให้แล้วเนาะแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะครับแล้วก็โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบเลยนะครับโลโก้ VVTi ครับแล้วก็มีในเรื่องของล้อแม็กครับตัวนี้จะเป็นแม็ก TC นะแม็ก TC ก้านมันจะเล็กๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ได้ในเรื่องของขอบล้อเนี่ยประมาณ15 นิ้วยางนะฮะยังดอกยางลึกอยู่เลยนะตัวนี้ ยางได้ยางปี 25เอา23ขออภัยนะยางปี 23 ดอกยางเนี่ยเหลือๆเลยไอ้พวกหนามเนี่ยตรงเนี้ยยังอยู่นะเห็นไหมนะครับนี่คือยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับใครอยากได้คันนี้แล้วเปลี่ยนมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้เลขไมล์120,000คุณคิดดูนะครับรถประมาณ10กว่าปีแล้วนะฮะแต่ไมล์แค่120,000เนี่ยถือว่าใช้งานน้อยไหมซึ่งมันน้อยมากจริงๆนะครับในเรื่องของประตูด้านข้าง4บานไม่มีเปลี่ยนเห็นไหมช่องไฟต่างๆครับไม่มีชนด้านข้างมาเลยนะครับราคา 199,000 บาทพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่ากระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะฮะแล้วก็กระจกไม่แตกไม่ร้าวกระจกเห็นไหมโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับรวมถึงกระจกด้านหน้าครับโตโยต้าชัดเจนนะอันนี้คือกระจกเดิมไม่ได้เปลี่ยนมานะครับไม่ได้เปลี่ยนมาแล้วก็นี่ต่อภาษีเรียบร้อยครับถึง23สิงหาคม69บนหลังคาครับเดี๋ยวขัดสีให้อีกหน่อยนึงนะมันดูเหมือนว่ามีด้านๆนิดนึงแต่ว่าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนี่คือสีเดิมนะครับในเรื่องของกันศาสตร์มีมาให้นะครับกันศาสตร์เนี่ยไม่ซีดเลยเห็นไหมกันศาสตร์ไม่ซีดนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมฮะกระจกด้านข้างครับเป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนเปิดมาดูภายในครับโคตรสวยต้องเรียกได้ว่าโคตรสวยครับคอนโซลด้านในนะครับเป็นคอนโซลกลางเนี่ยที่เป็นพลาสติกผิวเรียบสีดำทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็มีในเรื่องของจอ Android ครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ Air Manual นะฮะนี่เห็นไหมฮะสภาพดีจริงนะครับเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะครับมีในเรื่องของกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้แล้วนะครับแล้วก็บนหลังคาครับตัวเนี้ยมันมีในเรื่องของที่เขาเอาปูนขาวนะฮะมาทำเป็นยันแต่อันนี้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเบาะจริงๆเป็นเบาะผ้าแต่ว่าคันนี้เขาใส่เขาเรียกว่าชุดครอบเบาะมาซึ่งเป็นหนังนะครับคือถ้าถอดออกเนี่ยใหม่กริปนะครับต้องเรียกได้ว่าใหม่กริปนะฮะในเรื่องของประตูด้านข้างครับเห็นไหมแผงประตูตรงนี้จะเป็นผ้ามานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของพลาสติกผิวเรียบนะฮะเป็นกระจกออโต้4บานเลยนะบอกเลยว่าได้คันนี้ไปอย่างคุ้มนะเดี๋ยวแกะให้ดูในเรื่องของสปอนเม็ดอาร์คครับเรียงกันสวยอยู่ครบแบบนี้ฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับถ้าตรวจพบเจอคันนี้นะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะผมเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะฮะพี่เอารถมาจอดที่หน้าเพชรยนต์และรับเงินคืนกลับไปได้เลยนะเห็นไหมฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนเปิดมาดูด้านในครับในเรื่องของช่องไฟต่างๆเนี่ยถ้าขยับเบาะไปหน่อยนะอันนี้ผมถอดถ่ายรูปนะผมเลื่อนมาเพื่อถ่ายรูปนะครับหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับคันนี้นะครับเป็น Yaris 5ประตูที่น่าใช้สุดๆอีก1คันนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาครับสปอนเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะฮะสภาพนี้หาไม่ได้จากที่ไหนเลขไมล์120,000ในราคานะครับ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดไม่มี VAT นะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดครับแม็กฝั่งนี้รอขัดนะครับรอขัดอีกทีหนึ่งนะครับบนหลังคาครับตัวนี้ได้ตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วสปอยเลอร์มีให้ครบครับนะฮะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับและที่สำคัญกระจกแท้เดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับไฟได้เป็นไฮโดรเจนมานะครับมันจะมีแบบ LED Light Guiding วงกลมตรงกลางมานิดนึงนะครับไฟทับทิม2จุดเซ็นเซอร์ถอย มีมาให้นะพี่ๆนะ ตัวนี้นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ ง่ายๆเลยฮะมีถาดท้ายยาริสแท้ให้ด้วยเห็นไหมนะครับรถสวยพร้อมใช้งานครับ ใครสนใจอย่าตัดสินใจนานพี่ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ผมเลยนะฮะ 082-571-3369 โช้คขึ้นสุดลงสุดครับ หัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยถอดครับนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับและโช้คขึ้นสุดแบบนี้ ถอด manual ก็จริงนะ แต่ว่ามันเบามากนะตัวนี้นะครับนี่สวยจริงนะครับ ใครมองหาอยู่นะฮะหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ผม 0825713369 เบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้ก่อนเข้ามาครับ ติดต่อมาหาผมสักนิดนึงเนาะเพื่อที่ผมจะได้อยู่ดูแลต้อนรับ แต่ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะครับเขาอาจจะเบอร์เอาเบอร์พี่เนี่ยส่งให้เซลล์ที่อาจจะไม่รู้เรื่องรถลึกจริง ไม่มีประสบการณ์เท่าผมมาดูแลพี่ก็ได้นะ อาจจะตอบไม่ตอบโจทย์พี่เท่าไหร่ แต่ถ้าพี่อยากได้เซลล์ที่ตอบโจทย์พี่นะครับพี่หยิบมือถือแล้วโทรหาผมเดี๋ยวผมส่ง location ให้มาติดต่อผมครับผมมีประสบการณ์ประมาณ 8 ปีเลยนะ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็คือทำทั้งป้ายแดงและมือสองมาแล้วนะครับสามารถอธิบายเปรียบเทียบให้พี่ได้นะฮะแต่ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางเนี่ยมันจะมีแอดมินนะครับแล้วเขาจะส่งเบอร์มาให้พี่เนี่ยส่งเบอร์เนี่ยลงมาให้กับเซลล์ที่ว่าไม่ค่อยได้รีวิวเนี่ยผมมารีวิวบ่อยจะตายนะครับผมรีวิวผมหาเคสเองนะผมไม่ค่อยได้เบอร์จากแอดมินเท่าไหร่นะครับเปิดมาดูภายในนะครับตัวนี้ครับ ฝั่งนี้ให้ดูโครงสร้างนะฮะโครงสร้างแบบนี้เลยนะนี่ ครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะนี่รถสวยพร้อมใช้งานจริงๆนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะล้อแม็กครับตัวนี้ก็คือมันไม่มีรอยปีนฟุตบาทเนาะแต่เดี๋ยวขอขัดหน่อยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับกันทรงกันศาสตร์มีให้นะครับในเรื่องของนี่เห็นไหมกระจกนะครับเป็นโตโยต้าชัดเจนนะทุกบานนะพี่นะรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะผมตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนเป็นโดเม็ดอาร์คครับอยู่ครบนะฮะคันนี้ก็ได้รถปี 13 นะปี 13 เนี่ยถือว่าน่าใช้อยู่ผมรถที่ผมใช้อยู่ปี 12 ด้วยนะครับแล้วไมล์เยอะกว่าคันนี้อีกนะฮะในเรื่องของแผงปรับรถกระจกครับมีออโต้บานคนขับมาให้แล้วมี central lock ครับปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกและที่สำคัญคันนี้เป็น push start ครับพี่ push start มีมาให้เป็นกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังมีปุ่ม multifunction ให้ครบนะครับในเรื่องของกุญแจครับจะได้แบบนี้เลยเห็นไหม นี่ จะได้แบบนี้นะครับก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้ง่ายๆครับ Engine Start มาให้แล้วนะสำหรับตัวนี้หุ้มหนังเพิ่มเสียงลดเสียงครับสั่งแล้วก็กดโหมดต่างๆได้ครับมีหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ Google Map ดูได้นะครับหน้าจอ MID ครับขนาดใหญ่มีในเรื่องของเลขไมล์ครับ 120,000 กิโลถือว่าใช้งานน้อยช่องแอร์สวยๆแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเกียร์ออโต้ครับมีเกียร์ low เกียร์อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็บนหลังคาครับตัวนี้นะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะไม่ใช่อัตโนมัติม่านบังแดดมีกระจกส่องให้แบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทั้งสองฝั่งและสภาพนี้คุณโอ้โหหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะฮะแป้นเบรกนะฮะดูก่อนนะครับขออภัยเรื่องเท้านะครับแป้นเบรกนะฮะก็คือในเรื่องของแป้นเบรกเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็ตอบโจทย์อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับและรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหัวน็อตทุกจุดไม่เคยถอดสนใจคันนี้นะฮะรีบติดต่อหาผมครับหยิบมือถือขึ้นมาฮะโทรมาที่ 082-571-3369 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ว่ารถราคาเท่าไหร่ นู่นนี่นั่นต่อรองราคาซื้อสดไม่เก็บ VAT นะสำหรับตัวนี้ เปิดเข้ามาดูในห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็แรงนะครับ สามารถไปได้ 4-5 คนเลยทีเดียวนะฮะ ซื้อกับผม ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค CCA ให้ ถ้าเกิด CCA ไม่ถึง เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะฮะ แต่ถ้าถึงเดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมด 3 เดือน คุณดูก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีเลือดไหลครับ สายพานเดินเบามาก เครื่องยนต์ไม่สั่นนะฮะ และที่สำคัญไม่มีสนิมขึ้น นี่คือการยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะ ในเรื่องของครับฝากระโปรงหน้าครับ ตรงนี้นะฮะ หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนแน่นอนฮะ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้นะฮะไม่ได้เปลี่ยนมาดูจากสภาพแล้วนี่คือไฟแท้ไฟเดิมนะครับ ไฟแท้ไฟเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะในเรื่องของหัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยนะครับ นี่ไทยโคยโตครับโลโก้ชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงคานตรงอะไรต่างๆนะไม่มีบิดเบี้ยวนี่คือสภาพเข้าเดิมๆเลยนะ หัวน็อตทุกจุดครับนะฮะเนี่ยมันอยู่จนสนิมขึ้นนะพี่ตรงนี้ก็คือเวลาเราล้างรถบ่อยๆเนาะมันอาจจะขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับตีตาโตโยต้ามาชัดเจนแล้วซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดการความร้อนต่างๆอยู่ครบแบบนี้ นี่คือรถมือ 2 ที่นำเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย สภาพสวยมากนะครับ อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะติดต่อหาผมครับ หยิบมือถือขึ้นมาโทรมาที่ 0825713369 ครับ เป็น Yaris 1.5 ตัว RS ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด นานๆจะเข้ามาทีนะ แล้วก็ได้ในเรื่องของช่องไฟต่างๆ คุณดูเห็นไหมช่องไฟต่างๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีนะครับ และแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าท่อไม่ดังท่อไม่ดังนะฮะไม่ต้องห่วง อันนี้คือพี่เอาไปใช้งานได้เลย ภายในได้เป็นจอ Android มาให้ สภาพนี้หาไม่ได้จากที่ไหน ราคา 1 ล้าน เอาเข้าไป 199,000 บาท ไมล์120,000ได้คันนี้ไปถือว่าจบครับนะฮะหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดโทรหาผมครับ ก่อนเข้ามา add ไลน์มานะครับ ก็ส่งข้อความมาหาผมหน่อย เดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้เข้ามาดูรถนะครับ เชื่อได้ว่าพี่ดูเสร็จเนี่ยพี่ชอบแน่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ